สวัสดีครับเจ มีถุงยางขายบ่ครับ
มียาวใส่ได้ล่ะ
ปาเช่จะได้หนาผมกับซิบลูอยู่บ่ครับว่ามันสิพอใส่ได้นะเอาซีเก้ามาครับกล่องหนึ่งขอแบบมีปุ่มด้วย
โอ้ มือแรงก็สิจัดชุดใหญ่เนาะมือแรง
อยู่แล้วครับแม่ และรับผมนี่มือแรงต้องฟ้าเหลืองหนึ่งทีบ่พอขอสอง
เฮ้ยตานาย จะเป็นคักเนาะเด็กสมัยนี้
อีหยังเนี่ยก็ได้มาเข้าประตูหลังบ้าน
ก็เขาเข้าประตูหน้าดูเถอะเขาก็อยากลองประตูหลังบ้างอะเธออย่ามองเขาแบบนั้นสิ
เอาพอดีละมื้อนี้ไม่เข้าไปอยู่
มื้อนี้แม่เธอก็อยู่บ่เขาบ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อเลยอะ
แม่แม่ล่ะบิวตี้คือมาเคาะประตูหลังบ้าน
แม่สวัสดีครับ นี่แม่เธอบ่
ว้ายหมอนี่ตะนี่
เขาลืมตากผ้า
เซว่าสิแม่กันมาน้ำกัน
เอาไว้ค่อยไปลอกที่โรงเรียน
กูว่ามันสิไปใส่น้ำผู้ใดเด็กน้อยสุมือนี่ว่าเป็นจังซี่กูมาสร้างมันแห้งกันเนาะ ห่วย กูบ่อยากฟังคนใดได้ลูกมันนิสัยบ่ดี
สนับสนุนโดยเมียวสมุนไพรขมต้องผสมเมียว
กูนับ1 ฮอด 3สิขึ้นรถหรือบ่ขึ้นรถ
มึงอย่ามาสีนิ้วใส่ไผ่มั่วๆอีกโดยเฉพาะน้องเป้
คันมึงขยับโตอีกเทื่อหนึ่งเด้อ มึงได้ไปเฝ้ายมบาลแท้
จะเอามาด้วยความสื่อบ่ได้ ต้องเอามาด้วยอำนาจ เป้ขึ้นรถ
เป้เดี๋ยว เอาสิบ่ล่ะคันสันเอาโตกูไปแทนเสียหยังกูกันได้
บ่มีการต่อรอง กูอยากได้ตัวแม่บ่อยากได้บักเถิก
บักควาย เฮ้ย ยิงมันนะมึงยิงมัน ยิงแมงยังของมึงวะ ตาบอดติ
บอดพอมึงบอ
ปืนมาเนี่ย
สาง
ใส่ละคน
สั่งหยุด สั่ง ซุ่มซ่าซัวมาจับกูนี่บ่ต้องไปจับผู้อื่น
เฮ้ยกูเห็นแล้วมึงอยู่นี่เอง
ข้างเสียงดังแบบนี้ ไผกันแน่ว่าที่เป็นกระเทย
คันกูว่ามึงเฮ็ดหยังเป้ กูเอามึงตาย
ไผล่ะเป็นคนต้นคิดให้คนตาบอดมาถือปืนนี่วะ ฮะ
แม่นหยังนี่ ตัวอะไรนี่ ซองยาสูบ โอ้บ่แม่น นักเลงบ้านหนองเมกตัวตึง number one โอ้ยฟ้องนี้กันดอก ซอยกูเนี่ย ซอยไหนซอยเจ้าของตัวเนาะเก่งอยู่ไหมมันบอกเป็นนักเลงไหมแม่นติว่าแต่จะเป็นตำรวจซุ่มสายส่งสายสืบหมู่นั่นขอร้อง มันบ่เป็นเรื่องของกู แล้วมันเป็นเรื่องของใคร เป้ เป้ใด
เป็นไง อิทธิพลพี่หรือยัง เห็นยัง เห็นยัง เห็นยัง
บ่ได้มืดบอด พ่อสิบ่เห็นสูเฮ็ดชั่วอิหยัง
เกี่ยวหยังกับกู กูก็ถืกเขาสั่งมาคือกัน
เงียบปาก น้องเขาหมายถึงมืดบอดที่แปลว่าบ่เห็นอีหยังเลย ลืมบอกไป ไอ้มืดมันตายไปแล้ว พี่ไม่ได้ชื่อมืด พี่ชื่อ มิว
ขายตรงสัสๆ
เป้ไม่อยากให้มันเป็นอะไร ก็มาดื่มกับพี่ทุกวัน ขอแค่นี้ทำได้ไหม
คนป่วยนอนลงก่อนค่ะ
หมอเอาคนเจ็บไปเสย
เพื่อนไปพักแล้วจ้ะ
บ่คือดอกครับ
ยังลุกบ่ได้เด้อจ้ะต้องรักษาตัวอีกหนึ่งคืนก่อน
ผมบ่มีเวลาปานนั้นดอก
เดี๋ยวขอหมอฟังชีพจรเบิ่งก่อน
ไปครับ ผมมีธุระ
แต่ว่าชีพจรยังเต้นช้าอยู่เด้อจ้ะ
มันเต้นสายอยู่แล้วล่ะครับ มันสิเต้นเร็วกับบางคน
เป็นอิหยังมาหมอบ่รับผิดชอบเด้อจ้ะ
เกิดมึงหน่อยนะ ถ้าโดนชิบหายเลยว่าเป็นสิได้นอนขามขึ้นมึงนี่
พอแม่นกลับไปแล้ว ขอบใจหลายๆด้วยที่ซอยเฮา บุญหลายๆบุญคุณครั้งนี้เอาสิบ่ลืมดอก
เอา ค่าน้ำมันกูดิเอากูซอยนี่กูไม่ได้ซอยฟรีดิกูหวังผลตอบแทนดิบ่แนวแก่กับกาแฟจะแก้วได้ก็บ่ได้บ่
อันนี้อย่างนี้เฮาซอย เอาซื้อเข้าไปอ้างเลยเด้อ อะไรของกูเนี่ย สังกะติ
มาแมงยังรถแห่ยามนี้
ญาติเป็นบ่จ้ะ ค่ารักษา
ไอ้ เดี๋ยวผมมาใช้
สูบยามันบ่ดีเด้
เขาบ่ได้ให้ป้ายห้ามสูบเด้ล่ะ
เธอฮักเราบ่ คันบ่ฮักเราก็ฮักเจ้าของแหน่เด้อ
แม่ก็ว่ามันนี่ยังตกใจเบิด
คนที่มีสิทธิ์มาสั่งสอนเรามันมีแค่คนเดียวเท่านั้น นั่นคือน้องเป้
เป้หลานยายต้อยติ อ๋อ แฟนเก่าเราเอง
คิดว่าเป็นแฟนเก่าแหละเก่าดิ แต่แค่แฟนเก่าของจริงมันปัจจุบันเว้ย
แล้วได้เป็นแฟนน้องเขาแล้วบ่
ปากดีนะเห็นว่าเป็นผู้หญิงซื้อได้วะ
เลือดซั่วไหลออกบ่ได้ช่วยให้เป็นคนดีเลยเนาะ
แล้วอยากสิลองเลือดออกเบิ่งบ่ล่ะ
บ่ลองดอก ตอนนี้ก็ออกอยู่
บ่เถียงนำเลยล่ะ พวกของเก่าใส่เลยทิม
เจ้าบ่อยากรู้ติว่าน้องเขามักอิหยัง
Let's go. ผมของหวานแขวสิเป็นแม่งเด้
พอดีบ่มักกินของคาว อมยิ้มอันนี้น้องมันก็ติดนำเรานี่ล่ะ
แต่บ่เห็นน้องมันอมสักพักเลยได้ล่ะ
แสดงว่าน้องกำลังมีเรื่องเครียดเดะนี่
On this journey that you're making, there'll be answers that you'll see. And as you climb a mountain, as you reach the peak, son of man, look to the sky, lift your spirit, set it free. Someday you'll walk tall with pride, son of man, a man in time you'll be.
สนับสนุนโดยเมียว สมุนไพรขมต้องผสมเมียว